สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ การทำซ้ำส่วนหัวใน Word นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ส่วนหัวตรงนี้นี่นะครับ ถ้าเราคลุมแล้วเราคลิกขวานะครับ ที่จริงมันมีหลายวิธีเข้านะครับ แต่ผมขอแนะนำวิธีเข้าง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ คลิกขวานะครับ คุณสมบัติตารางนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงคำว่าแถวตรงนี้นะครับ ติ๊กปุ๊บแบบของผมเลยนะ ติ๊กถูกไว้แล้ว นะครับ ถ้าติ๊กถูกนะครับ ส่วนหัวมันจะมาโผล่ขึ้นอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ตามความเป็นจริงมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ในตรงนี้ทำไมมันไม่เป็นนะครับทำไมไม่เป็น แก้ยังไงก็ไม่ได้ครับ ติ๊กออกติ๊กเข้ามาอย่างเช่นนั้นนะครับ ดูนะ ผมลองติ๊กออกนะครับ ติ๊กคำว่าแถวตรงนี้นะ ซ้ำส่วนหัวผมติ๊กออกนะครับ ตกลงในกรณีคือการปลดออกนะครับ ปลดออกก็คือไม่มีนะครับ ถ้าผมทำซ้ำเข้าไปอีก นะครับทำซ้ำเข้าไปอีกครับ ตรงแถวตรงนี้ติ๊กตุ๊บเข้าไป ตกลงมันควรจะขึ้นนะครับ มันควรจะขึ้นตรงนี้นะ แต่ทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งมันเกิดจากการตัดข้อความนะครับ การตัดข้อความของส่วนหัวตรงนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้ทำการคลุมนะครับ คลุมตรงส่วนที่เราต้องการนะครับ คลุมไปปึ๊บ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 นะครับ นี่คือส่วนหัวใช่ไหมครับ คลิกขวานะครับ คุณสมบัติตารางแบบเมื่อกี้เลย เข้าแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เช็คดูว่าตรงคำว่าแถวนี่เราได้ติ๊กไหมตรงนี้นะครับ ถ้ามันติ๊กแล้วมันยังไม่ทำซ้ำใช่ไหมครับ ให้มาที่หน้าตรงนี้ครับ ตารางครับ ตรงคำว่าตารางตรงนี้ เราเห็นคำว่าล้อมรอบนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ติ๊กนะครับ มันติ๊กให้เอง เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือให้ทำการติ๊กคำว่า ไม่มีนะครับ ให้ติ๊กคำว่าไม่มีนะครับ จากนั้นกดที่ตกลงนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราคุมปุ๊บไปแล้วตั้งแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ลองเลื่อนไปดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ส่วนหัวนะครับ ทุกหน้า ถ้าสมมุติว่ามันล้นไปนะครับ มันล้นไปนะ สมมุตินะ ตรงนี้นะครับ ล้นนะครับ ล้นล้นล้นนะครับ ลองล้นไปดู นะครับ มันขึ้นหน้าใหม่ มันก็จะมีอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เราไม่ได้เป็นคนไปติ๊กนะครับ มันติ๊กมาให้เอง ทั้งที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็คือคลิกขวาคุณสมบัติตารางตรงนี้นะครับ มันติ๊กล้อมรอบให้เรานะครับ ทั้งที่เราสั่งให้มันทำซ้ำส่วนหัวแล้ว มันก็ยังไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากตรงนี้ครับ ตรงการตัดข้อความนะครับ มันก็มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือให้มาที่ตารางแล้วก็กดคำว่าไม่มีนะครับ ปัญหานี้ก็จะหมดไป นะครับ